อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่ามันมี สาม ทางเลือกสำหรับทางลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี บอกว่ามติ เจ็ดต่อสอง ดูแล้วค่อนข้างน่าเป็นห่วงค่ะ นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.บอกว่าทางลงจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารตอนนี้มีทั้งหมด สาม ทางเลือกค่ะ ทางเลือกแรกรอไหม รอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญ แต่แบบนี้ถือว่าสุ่มเสี่ยงทางเลือกที่สองคือลาออก ทางเลือกนี้บาดเจ็บน้อยที่สุด เพราะการลาออกคือยุติเรื่องศาลรัฐธรรมนูญ ไม่อย่างนั้นถ้าหากว่ารอศาลชี้ขาด มันอาจจะไปถึงเรื่องของการตัดสิทธิ์ทางการเมือง ซึ่งน่าจะไม่ต่ำกว่า สิบ ปี แต่ถ้าไม่ลาออก ฝ่ายค้านอาจจะเข้าชื่อขออภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีค่ะ
ครับ
ตอนนี้ทางเลือกของคุณแพทองธารเนี่ย จากนี้ไปก็จะมีทางเลือกตั้งแต่ว่าเออจะรอไปจนถึงศาลมีคำวินิจฉัย
อืมครับ
หรือ หรือจะลาออกก่อนนะครับ เอ่อซึ่งถ้าถามผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าการลาออกเนี่ยจะเป็นทางออกที่บาดเจ็บน้อยที่สุด
อืม ครับ
นะครับเอ่อเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการลาออกเนี่ยก็เท่ากับเป็นการยุติเรื่องในศาลรัฐธรรมนูญ
พร้อมถอดรหัสมติตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เจ็ดต่อสอง เสียงให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ดูแล้วน่าเป็นห่วงค่ะ เสียงส่วนใหญ่เหมือนชี้อนาคตเราๆผลมันน่าจะเป็นลบมากกว่าบวก ทางนี้คาดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะใช้เวลาวินิจฉัยไม่น่าจะเกิน หนึ่ง เดือน ไม่อย่างนั้นพอผู้นำประเทศตกอยู่ในภาวะไม่แน่นอนแบบนี้มันกระทบต่อความเชื่อมั่นของต่างชาติด้วยค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ